ดีครับอยู่กับ Demo Game ครับ เกมในวันนี้ก็คือ Emotional flow ความรู้สึกที่ร่วงหล่นแปลอย่างนี้ได้ไหม ไป อ่าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความสุข เดี๋ยว สนุกจังเลยพยายามตามฉันให้ทันล่ะจับฉันให้ได้สิ เย่ฉันชนะ มารีบมาตรงนี้เร็วเธอช้ามากเลยนะ ว้าวเป็นการปิกนิกที่ยอดเยี่ยมเลยปิกนิก หวังว่าเธอจะสนุกสิ่งนี้เหมือนกับที่ฉันเป็นนะ แล้วก็หวังว่าเธอจะสนุกด้วย ไว้คราวหน้าเรามาทำด้วยกันอีกนะหมายถึงปิกนิกครับ ภาวะซึมเศร้า อืมเออมันโรแมนติกมากเลย มันคงแย่ถ้ามีคนมาทำ ทำลายเรื่องเหล่านี้จริงไหม ฮะ นั่นใครอ่ะ ออกมานะ ความวิตกกังวลนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอไม่เคยเรียนรู้เลยความสุขไม่เคยเรียนรู้เลย ทำไมถึงชอบบังคับ แต่เราต้องใช้ความรุนแรงด้วยเนี่ย Obsession แปลว่าความหลงใหลครับเซอร์ไพรส์ ใช่ ก็แค่นี้มันที่แกชอบทำปล่อยเขาไปนะ นี่ คิดว่าไม่เคยสนใจคุณจริงๆเหรอ เรา เป็นแค่เพื่อน คนเดียว ไม่เคย อย่าลืมว่า ไม่เคย ลืมนั่นเลย วิ่ กดทางนี้ มันก็แปลความ ความสุข อ้าวนี่ ผมไปเจอเกมนี้มาตอนช่วงหาเกม demo ครับ บอกว่าเป็นเกมแคชชวล อืม ตกเศร้า เย่ เนี่ย Alien Name Crocodile จระเข้ อ่าโอเคแบบเป็นฟันจระเข้ใช่ไหม Alien Name จะผ่านไปได้หรือเปล่า เอ้คุณคิดว่าคุณสามารถผ่านช่องนี้ได้หรือเปล่า ทำหน้าที่ให้ ทำให้ดีที่สุดละฉันจะคอยดูอยู่ อย่างละ เลเซอร์ นี่ เอ ปัง ปังปังปังเออเบรก ปัง เชียว Alien Name Control อยู่ควบคุมอารมณ์ความโกรธ เย้ เย้ ไป เย้ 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 ตอบหนึ่ง ตอบสองใจเย็น ไปโอเค ปึ๊บอืม โอเคต้องกระโดดดีๆไป โดด อ่าตัวผมอยู่ไหนเอ่ย ไอ้ยา ก็ช่า No equal for you ไม่มีทางที่เธอจะหนีไปได้หรอกนะแต่ผมอ่านผิด มีอะไรจะสั่งเสียไหม จะจะ ไม่เหรอ นั่นแย่นะ ไอ้ นายหนูไม่สนุกเลย ไม่สนุก ไม่สนุก ฉันจะปล่อยให้นายมีชีวิตแล้วกัน ชีวิตนะนะ เพราะงั้น มีความสุขโลกฝันนี้หน่อยแล้วกัน ข้างหน้านี้ มีโชว์พิเศษที่ฉันจะมอบให้กับนายอยู่ ว่าเธอจะหัวเราะไม่ต้องเศร้านะ เศร้า ร้องไห้ค่ะ โรคจิต เด้ง เด้งออก เด้งเด้งเงี้ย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  ไป โดด โดดนะโดดโดดโดด โดด เงี้ย ต้องใจเย็น รอ รอ พุ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง อ่า ต้องพุ่งไปเลย เศร้าโกรธเศร้า เย้ เย้ ขึ้นสูงไม่ได้ ร้อยหนึ่งและสอง อ่ะอ่ะ เอ้ยสูงไป แง่ นี่ผ่าน Google จ้า อ่า เกมจริงน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ What กดคีย์เพื่อเริ่ม โว้ อืม แตกสิครับตรงนี้โอเคเริ่มมา ใจเย็นเย็นดอท เย็นเย็นดอทอืม ความรู้สึกว่าตอนเล่นได้เทียวเยอะ อืม แล้วบอกแคชชัวร์ไง เริ่มกดไปมัน ไป ตัดบอกโดด โอเคต้องวิ่งมาเลยทั้งนั้น โดดหนึ่งและ โดดสอง และดับออกโดดสาม อีก อึบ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 โอเค โดดเอ้ยงับ กดตีน โดดเนี่ย โดด และสองมา มาโดด ไม่ผ่าน หนึ่ง ไม่ต้องโดดเลย นี่ ติดกำแพง อืม เล่นอย่างนี้จริงๆด้วย นี่ โดด โอ้ โห โอเค ไป ไม่ทัน เอ๊ะ อืมเร็วไป ช้าไป วิ่ง วิ่งวิ่ง อืม รอหนึ่งโดด วิ่ง สองสามวิ่งกลับ โดด ไปทันทีไปทันที ไม่ทัน โดด สองสามวิ่งกลับ ไวไป รอหนึ่งสองโดด หนึ่งสองสาม ฆ่ากันเถอะ ไป รอหนึ่งวิโดด หนึ่งสองสาม รอ จับไว้นักสีใจดีกับหนูหน่อย อ่ะ ฮึบ ฮึบ อืม นี่ใกล้สุด ตอนนี้รอหนึ่งวิ โดด รอดาบโฟโดด เข้ามุม วิ่งกลับ โดดวิ่งยาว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  ไม่ทัน โดด ดาบโพ รถ มาดูแล้วผมจะติดตรงนี้นานเท่าไหร่ รถ รอหนึ่งวิดาบโพรถ หนึ่งสองสามรถครับ สองสามดาบมา รถ ดาบมา รถ รถโอเค ผ่าน What โอเคตั้งสติ น้ำหยดยัง ฮะเริ่มใหม่เลยเหรอตัวเอง ไหนบอกแคชชั่ว โอเค ตั้งสติ ถึงเงี้ยอ่ะ โดด หันหนึ่งวิ โดด ล้อดาบโผ โดด วิ่งกลับมาหนึ่งสองสามแล้ววิ่งกลับเลย ล้อดาบโผ โดด แล้วดาบโผ โดด ล้อโดดไม่ทัน ไปเลย หนึ่งโดด ล้อโดด ล้อโดด เดินกลับหน่อยหนึ่งสองสามวิ่งกลับ ล้อดาบโผ โดด อันนี้วิ่งไปเลย โดด หนึ่งสองโดด วิ่งเก็บ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม สี่ห้า จบ ไม่จบ โอเคเริ่มใหม่ เข้าขวา เร็วไป ผิด สอง อืมพลาด โอเคแล้วไหม หนึ่งและสองและหนึ่งและสองโดดพอหนึ่งโดด พลาด หนึ่งและสองโดด และ โดด หนึ่งรอดาโพโดด เดินกลับหน่อยหนึ่ง รอดาโพ วิ่งสุด ไป ไปกระโดดเลย เก็บดาบ เริ่มด่าน หนึ่งพุ่งสองสามสี่ จบ หนึ่ง ไม่ทันช้าไป ต้องรอรอบหน้า โอเค สองและปล่อย หนึ่งโดดสองรอดาบโพ โดด ไปหนึ่งสองสามวิ่ง ไป ไปยาว หนึ่งสองสาม โดดสี่พุ่งครับเสร็จ ออกขวาโดดหนึ่ง ใจเย็นโดดหลบ พลาด โอเคต้องยืนที่หิน ไหม หนึ่งโดดสองรอหนึ่งโดด รอ โดด ไปหนึ่งหนึ่งสองสามวิ่งกลับ รอดาโพหนึ่งโดด โดด โดด เก็บหิน ขึ้นขวาพุ่งหันหน้า ชน ไม่ได้ ชนโอเคผ่าน นี่ขึ้นขวาเลย โอเคผ่าน จบจ้า สู่ความสุขซะ ชื่อด่าน พิษของความสุข รอแล้วรอและรอ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรกับเขากันนะ เขาคงจะหาทางปลดปล่อยฉัน หรือเปล่านะ แน่นอนว่าเขาต้องพยายามปล่อยฉันแน่ ก็แค่ต้องรออีกหน่อย ฮะเหมือนว่า มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะใช่ใช่ อีกครั้งหนึ่งเท่านั้น และสอง แต่ว่า เหลืออีกสองสินะ ฉันได้แค่รอแล้วก็หวังเหรอ อีตกใจ ความหวังไง รอแล้วมีความหวัง เธอนี่มันไร้เดียงสาจริงๆนาย ฉันพนันได้เลยว่า เธอจำชื่อฉันไม่ได้เลยซ้ำ จุด ไม่สำคัญแล้ว จริงสิ อะไรก็ได้ช่างมัน เดี๋ยวก่อน คุณไม่ได้ทำร้ายเขาใช่ไหม ทำร้ายเขาเหรอ ไม่ แต่เขายอมแพ้แล้วปล่อยให้ ให้มันจบนะ จนกว่าจะถึงตอนนั้น เธอก็ถูกขังอยู่ตรงนี้ละกัน นายก็รู้นี่ว่า ขังฉันได้ไม่นานหรอก นั่นล่ะเป็นเหตุผลว่าทำไม ฉันจะหยุดเขาเอง บิ๊กโอ พี่ใหญ่โอ คุณโทรมาหาผมนะครับบอส นั่นเร็วมาก จับตาดูเธอไว้ฉันจะกลับมาใหม่ ได้ครับบอส บิ๊กโอ ไม่ชอบนายเลย อี กำลังมองหาใครสักคนแล้วเจ้าหญิง เนี่ย เราดีใจที่คุณมาถึงมาไกลกันนี้ เพิ่มเกมเป็นสิ่งที่ชอบสิ อ้าว เกมเด้ง นะ เอาล่ะ ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณประมาณนี้แหละครับ ถ้า ไหนบอกครับไหนบอกแคชชวลไง เปิดเกมเพิ่มมา ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับถ้าสนใจก็ตอนเกมจริงมาก็ลอง ก็ ลองเล่น demo ก่อนก็ได้ครับถ้าสนใจตัวจริง ก็ ตอนมาก็ลองซื้อดูค่ะก็ลองเอาซื้อดูครับ ราคาน่าจะไม่แรงมาก น่าจะนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่ ยี่สิบสี่นาที <laughs>